สวัสดีครับเพื่อนๆหรือคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เห็นคลิปนี้ก็ดูกันให้จบแล้วกันนะครับ ตัวนี้ iPad นะครับ A2316 นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ยอดฮิตในการเสียระบบคือชาร์จไม่เข้านะลูกค้ามา ส่งซ่อมก็คือชาร์จไม่เข้าแล้วก็มีความร้อนอยู่ด้านหลังนะครับผมก็จากทางที่ร้านได้ตรวจเช็คนะฮะก็เกิดระบบช็อตนะครับทั้งชุดหลายตัวเลยฮะก็เปลี่ยนและซ่อมให้กับคุณลูกค้าไปนะครับตัวนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนอะไหล่นะฮะแล้วก็ test เครื่องให้กับคุณลูกค้าก่อนที่จะส่งงานซ่อมให้กับลูกค้านะครับหลายๆอย่างครับทางร้านก็ต้องขอเวลา test หน่อยแล้วกันนะครับ ก็ทางร้านก็จะมีประกันหลังการซ่อมอยู่เสมอนะครับตัวนี้ผมก็ test เครื่องนะฮะแล้วก็ทดลองเครื่องให้กับลูกค้าก็พร้อมจะส่งซ่อมส่งคืนให้กับลูกค้านะครับตอนนี้ผมก็จะเรียก Grab หรือเรียก Grab นะประจำที่ส่งเครื่องให้กับลูกค้านะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะซ่อมเครื่องนะครับก็ส่ง Grab มาได้เลยนะครับแล้วทางร้านก็จะส่ง Grab กลับคืนไปให้นะฮะตัวนี้ก็ ทาง Grab นะครับก็จะมีบริการที่ดีอยู่แล้วนะครับลูกค้าก็หายห่วงนะฮะทางเครื่องต่างๆครับพนักงาน Grab เขาก็จะอบรมมาอย่างดีนะฮะในการให้กับบริการกับลูกค้าทุกท่านครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ปรึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ